โอเค วันนี้ผมจะมาสอนติดตั้ง เป็น แอป Garena ในโทรศัพท์เนาะ อันนี้ผมใช้คอมเป็นตัวอัดเสียงแล้วก็แชร์จอขึ้นคอมเนาะ ไม่ต้องสงสัยอะไรมาก ขั้นแรกให้เราเข้ามาที่ Discord นี้ก่อน เป็น Discord มีมิเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์เนาะใต้คลิปเนาะ จะเป็นลิงก์ เข้ามาอย่าลืมกดรับยศก่อนให้ขึ้นสีเขียวแบบนี้ แล้วก็ มาที่ห้อง Free for you แล้วก็ เข้าไปตรงแอป Garena อันนี้คือแอป Garena เนาะ ก็มาดูในมือถือเนี่ย ทำไงก่อน เข้ามาที่ดิส ก็อย่าลืมกดรับยศ มาที่ห้อง Free for you แล้วก็เลือกที่แอป Garena อันนี้เป็นไฟล์แอป Garena เนาะ พอเราโหลดเสร็จปุ๊บ มันต้องใช้ตัวแบบว่าช่วยติดตั้งของ iOS เนาะ อันนี้เป็นแอป KSync เนาะ หรือว่า eSync ก็ได้ แต่ KSync ใช้ง่ายแล้วก็โหลดง่ายเนาะ เป็น สอนนี่ไง อันนี้คือมีสอนกันหมดเลยเนาะ สอนติดตั้งแบบแอป IPA แล้วก็ดูตามคลิป ได้เลยเนาะ แต่ว่าของผมจะมาแจกเป็นแอป Garena ก่อน ของผมใช้เป็นแอป Gbox เนาะ เดี๋ยวจะติดตั้งให้ดูว่ามันใช้ได้ไหม อันนี้คือ ก็นี่ไงแอป Garena ที่เราโหลดมา ก็กด ติดตั้งไปเลย อ๋อติดตั้งเลย จะให้ดูว่ามันใช้ได้เนาะ เดี๋ยวต้องไปเตรียมรหัสก่อน อันนี้เป็น ID RV 1 บาทเนาะ ถ้าเราซื้อเสร็จปุ๊บบอทจะส่งมาในแชทส่วนตัว อันนี้ เขียนชื่อในนี้ก่อน ใครจะเอาไปแจกก็แล้วแต่เนาะ ของฟรี ถือว่าเป็นของฟรีเนาะ ก็นี่ไง ติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองเข้าแอป Garena ดูเนาะ อันนี้ปกติเลยเนาะ เป็นไฟล์แท้เนาะ ก็ลองล็อกอินดู อันนี้คือ Garena เลยนะ ไม่ใช่แอปเถื่อนอะไรนะ อันนี้รหัสไม่ถูก อ๋อ รหัสอะไรเนี่ย อันนี้ ก็ตัดออก อ่ะ นี่เราอินได้ปกติใส่รูปได้ เนี่ย มีอัปเดตตลอด ของแท้เนาะ เราอินผ่านเกมได้เลยปกติไม่มีอะไรเนาะ ก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้าใครแบบอยากได้ก็เข้าในดีนมาเลย ผมลงไว้ในดีนละ โหลดง่ายด้วย ไม่ต้องไปอะไรยุ่งยาก แต่ว่าพวกแอปติดตั้งเนี่ย ต้องไปดูคลิปสอนนะ มีใน YouTube เยอะอยู่ วันนี้นะ